ดังไฟก่อนอันดับแรกครับ ต่อไปเป็นการลกถอนขนครับเสียจะไหนครับมื้อนี้ เมนูหยังครับ
หนึ่ง
ลูกพี่
ไตน้ำกันไกลกันไป
หนึ่ง กันไก่
เนียน
ไก่ใต้น้ำเนาะ
โดย
เอามาก่อนตัวหนึ่ง ไก่ซาอุหนึ่งซาอุเนาะเขาเอิ้นเนาะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ตัวไหนยักษ์ตัว
แต่ตัวเดียวเนี่ยมันเอาอีกตัวหนึ่งแหม
มันจะอิ่มดิ
มันบอกอีไหมนะกันจะบอกว่าเอาไปอีกตัว
อ้าวทีนี้มาถึง ขั้นตอนการล่นครับ พ่อครัวเขาสิโชว์ฝีมือมื้อนี้
แซ่บเบอร์แล้ว
แซ่บเวอร์เลยบ่ครับ ได้ตัวเดียวเนาะมันยังเว้นอยู่
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวหนึ่ง คอยเบิ่งคอยชมมาด้วยครับพี่น้อง ไก่ใต้น้ำ แซ่บๆจากพ่อครัวนรงค์คนรูปหล่อ คอยติดตามกันครับพี่น้อง มีหยังสิบอกครับท่านผู้ชมบ่พ่อครัว
เดี๋ยวนะเห็นแล้วก็สิบอก
เนาะโอเคครับเดี๋ยวไว้รอชมกัน
มาซีมพร้อมกันมาซีมพร้อมกันนะพี่น้อง
รอมาชิมพร้อมกันครับ ผมรอติดตามต่อครับ โอ้ได้อีกเลยดีครับตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โห
มีใครเต้นทองอีหลีเลย
ร้อนนะจังไหนเนาะใครนะนี่
ใครวะ เต็มอีหลีเลยเนี่ยมันใครเลยนะ
เสียดายเนาะ
สามารถ
อ่ะยังมีอีกหลายอยู่ดอก
โอ้ยไฟห้องหาที่ประตู
เอาเครื่องครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตาพ่อครัวละ
ไอ้นี่
ครับ ไอ้คนบัวบ่เหลือเลย
บัวตอง
มาแซ่บๆกันด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ปีใหม่จ้าเขาดาวด้วยไก่
เขาดาวด้วยไก่
ไก่ใต้น้ำพี่น้อง
นึ่งซาอุ
แซ่บๆหนึ่งซาอุไก่บ้านครับไก่บ้าน บอกเคล็ดลับนะครับพ่อครัว วัดล้นไฟแบบนี้เพื่ออย่าง
ให้มันหอม
ให้มันหอม
ใช่
บอก
มันจะไม่กลิ่นเหมือนกับย่าง
นะ
จะมีควันไฟขึ้นมาในเนี่ยดูมันนะมันจะดำๆนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรล้างออกสะอาดแล้ว
เว้าอีสานก็ได้ครับ พี่น้อง
ไอ้กระย่างมันหอมแหม
ครับครับผม
เออนั่นแหละให้มันหอมมันเนี่ยเวลาเขาย่างปุ๊บนี่เวลาเขาไปต้มไปแกงมันสิหอมกว่าแบบ
ครับ ครับ
เหมือนหอมกว่าแบบอันนี้ไหมนี่เครื่องแตกๆนี่เบิ่งมันดีล่ะ มันสิย่อยออกมาปุ๊บนี่
ไก่มันเนี่ยเนาะไก่บ้านเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บจังไดนี่พี่น้องเอ้ย
นี่
มาชิมด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บคัก
ได้บัดนี้ เริ่มขั้นตอนครับพี่น้องสับ ถ่ายถูกขั้นตอนให้เบิ่ง
นี่แหละ
พ่อครัวกำลังเร่งอยู่ครับโอ้จิมันอันนี้เนาะเร่งคักเด้เนาะ
มีปุ๊
เห็นใจพ่อครัวนะครับ
ไก่ไง
ไก่ใหญ่มันเฮ็ดยาก สองตัวสำนี้นี่
บ่เป็นหยังตัวนั้นมันน้อยมันเห็นง่ายตัวใหญ่ไม่เห็นยาก
กันมื้อนี้สองตัวเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ญาติพี่น้องหลาย ต้องเฮ็ดหลายแน่ เครื่องในครับพี่น้องตับ ไตไส้พุง ล้างให้ดีที่สำคัญเอาบีออก
ตัวนี้ได้เอาแต่ตับมันกันอย่างเดียวกัน คุณไอ้ข้างในเดี๋ยวใส่ทีหลังข้างในมันสุกเร็วกว่าใส่ทีหลังก็ได้
เอาบีออกให้ได้ นี่
แม่น หาดีมันบ่
ขั้นตอนต่อไปครับ
เอาทานใส่ไปกูเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปคือสับครับพี่น้อง
ทานเอาทานใส่ไปเนี่ย
โอ้ส่วนมันหน่อยเนาะ
มันครับ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านมันอยู่แล้ว
สุกแล้วคือสิแซ่บครับ
ผมต้องซับหน่อยซับหน่อยก็แสบ คนละตัวดีเลย
<laughs> เมนูบ้านๆครับพี่มื้อนี้พี่น้องกันไก่ เป็นนี่ครับเด้อครับเด้อ
ได้พี่จรูน
ใช่
หนึ่งเอาบอลเลยพี่
หมดแล้ว ฮะ
หนึ่งเอาดิ
กัน
กันไก่
พี่เบิร์ไม่ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีล่ะสวัสดี
หนึ่งซาอูหนึ่งซาอู
หนึ่งซาวุเคยกินบ่หำ
กินจนมันเบื่อแล้วผมมื้อนี้
คนแถวคลองโก้ไหมแบบไปกินเนื้อดิบปลากินดิบๆไหม พวกไอ้เปิดพิสดารไหม
ตอบนี้บอก
บ่บาปพ่อครัวกันเลยด้วย พ่อครัวนี่สุดเด็ดเลยนี่ไปมื้อไหนคนถามหานี่
บอกไป
ลุงลงมาบ่นี่โอ้ยเฮ็ดอาหารนี่สุดยอดเลยครับแซ่บคนนี้ ขึ้นซื้อแล้วซ่า เบิ่งหน้าไว้เด้อครับนี่ เห็นหน้ามื้อไหนนี่เอิ้นเลยให้เฮ็ดให้กินแหน่ว่าซั่น สุดยอดเด้พี่น้องนี่ เด็ดแฮงพ่อครัวนี่ ที่สำคัญน่ะค่าค่ายตรงถึงเนี่ย
ใครบ่ถึงก็บ่ได้กินแหละ
<laughs> ค่ายบ่ถึงก็บ่แซ่บเด้บัดนี้
นี่หยังล่ะ
จะไปจีสา
อุ้ยยะโอ้กูนายเด้อสู้เลยเอาไปจี้ไว้นี่
จบเลยครับพี่น้องบัดนี้เรียบร้อย
เหลือ
ขั้นตอนต่อไป ถึงในบัดนี้พี่น้อง นี่แหละบักตัวยากอะไรก็ตัวแสบน้ำยากก็อยู่นี่แสบก็อยู่นี่
ของยากของเสีย
ของยากคือของแสบครับ
โอ้ยมัน จะเอาถิ่มด้วยนี่
เอาถิ่มซะโยนถิ่มซะโยนเขากองไฟซะ
อย่า เสียดาย ของเสียตัวนี้ไหม
แต่เสียดายมันเฮ็ดยากเด้
นี่
โอ้พี่น้องเอ้ยกินได้เบิดคุ้มครับนี่
มันเงียบ
สองตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่ง
ๆโอเคไหมกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินด้วยกันครับกินด้วยกันมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆด้วยกัน
กีตาร์เพลง
ครับใส่ครับพี่น้องไหมนี่แหละมองแซ่บมัน แซ่บจึงได้นี่ใส่มัน
เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ด
ว่า
ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องซอยเครื่องเทศขาดบ่ได้ครับ ขาดเครื่องเทศอีบ่แซ่บเลยเบิดเลย
โอ้ยมีดไหม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs>
ว่าปีใหม่สิใส่วะ
ใส่เครื่องลงไปครับพี่น้องใส่เครื่องลงก่อน
ตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วครับตะไคร้
ใส่ไปแล้วแต่
เหลือ
ลงไปแล้วตะไคร้พ่อบ่ครับนี่
ปักเพชรปักเพชร
พ่อแล้วบ่
พอแล้วพอตะไคร้
พ่อแล้วนะ
พอแล้ว
แล้วก็ขูดก็ใส่ไปแล้ว
ขั้นตอนต่อไป
เหลือปักเพชร
ก็ใส่สมอย่างนั้น
ขนาดเละถึงหาสมเลยอยู่ข้างในบ้าน
นั่นต้องใส่บักขาวบักตะก้อนเนาะ
แล้วก็ไปนู่นน้องเจ
มาแล้ว ไพ่มาแล้วไพ่มาแล้ว
แม่สระแล้วก็ไป
โอเค
ไฟดับครับพี่น้องคลิปนี้อาจสิมืดได้เด้อครับเด้อไฟดับไฟตกไฟมาบ่เต็มเลย
ใส่น้ำมันใส่ผมน่ะ
ขั้นตอนต่อไปครับใส่หัวหอมครับพี่น้อง ใส่เนื้อแซ่บๆบักพริกบ่ได้ใส่เลยครับอาจารย์
มาแล้วพี่น้อง แล้วจะบอกพี่น้องพี่
ใส่
ใส่บ่
เวิ้งไปเปิดตู้เย็นเอาพริกมาให้พี่นะ
รอชมต่อไปครับพี่น้องครับ
พริก
ถ่ายตัดอ่ะขั้นตอนต่อไปใส่ยังครับผู้ครับ
ใส่รสดี
บอกกับพี่น้องเขาหูนะครับ
ใส่รสดีใส่
ใส่รสดี
ไอ้อันตัวนี้แป้งนัว
แป้งนัวโอ้อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้อยใส่น้อย
โอ้แต่แซ่บผมพี่น้อง อุ่นไก่เอเล่เลยครับนี่กิน
ได้ไปยังเจ๊แล้วหิวเขาแล้วลูกหิวอีกเลยนี่
ได้เบิดคุ้ม พวกขั้วอยู่เขาเลยครับนี่ ใส่อีหยังครับนี่
แป้งนัวจบ
แป้งนัวว้าใส่หลายเนี่ยหัวล้านนี่ครับนี่
มันรุดมือ
รุด <laughs> สูตรพวกขั้วรุดมือครับ อันนี้อะไรครับนี่
อ้าว
รสดี
รสดีโอ้
กองไว้นั่นแหละพรุ่งนี้ว่าจะซักผ้าอยู่
โอ้หอมรสดีหอม
อ้าว
ยังไง
พริกอ้าวว่าพริกอะ
โอเคบักเพชรบักเพชร
ขั้นตอนต่อไปครับ
บ่าว่าบอกให้คนเอาบอกพริกมา
ใส่พริกครับบัดนี้พี่น้อง
ลงใส่หมอเลยไป บักเก็ตมันไปกินหรอก
นี่มันก็มา
โอ้มันก็มาเอาของมัน
ใส่พริกครับพี่น้องบาดนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือจะได้เอาเนื้อลงเลยแหละ แม่นบ่ครับพวกวัว
ลาบ
แม่นล่ะ
ลาบ
ใส่พริกเลยคือเอาเนื้อลงเลยนะครับเนาะ
ใส่บักเพชร ใส่บักเพชรคืนบักเพชร
เอาหมูมาใส่มาลาบ
บักเพชรบ่
อ๋อ
อะไรไอ้จีไม่อะไร มักสาวได้บักฮานี่กูหูอยู่ อย่านะ
ใส่พริกครับพี่น้องบาดนี้ ใส่ยังอีกบ่ครับ ตามด้วย
โซตังมันหอดเธอไปซื้อปลากระป๋อง
น้ำปลา
สองป๋อง ต้มอีห่อ
ปลาแดกได้ใส่ครับพ่อครัว
บ่ใส่ปลาแดก
บ่ใส่
ท่านได้กินกำลังต้ม
สูตรนี้บ่มีปลาแดกครับ
<laughs> กันไก่มือเลยเทเนื้อลงครับเด้อพี่น้องบาดนี้ นี่แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
นัวแล้วบาดนี่
นัวแท้พี่น้องบาดนี้
อีเต็มหมวยนี่
อี
เห็นบอเขาบอกป้านันนี่พอ
ไอ้หมอเอเล่เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิกินให้เบิดบาดนี้มากินด้วยกันนะครับเด้อ
ป้านันนี่พอคุณว่ามันสิอิ่มบ่ละล่ะคุณว่า
บ่อิ่มดอกนี่มันสิอิ่มใหญ่จังนี่
เต็มหมอโอโลอยู่น่ะ
คนหลาย
จะคนเธอว่า สี่ห้า อุ้ย
อีเหี่ยวไปแล้วอีเหี่ยว
ไปแล้วจ้า
เบิดแล้วเบิดสภาพแล้ว
นอนแล้วจ้า
เออสางมันนอนอะไรดิ
คลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้อง
กูอยากให้มันนอนอยู่ ไอ้พวกมึงนี่
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มันนอนบ่เป็นหยังเถอะ
คือสิแซ่บเนาะโอ้สมุนไพร
หอม
ถึงขีดจำกัดแล้วไง
เครื่องหลาย
บ่กินดอก
เดี๋ยวมันก็มานำเอา
สางหัวแล้วกูเอาลงใส่หม้อแล้วบอกมึง
มันดีทุกอย่าง
โอ้ หมัวอีหยังสิ
อ้าวใส่ยังครับเดี๋ยวนี้
แล้วก็หมวก
เติมน้ำอีก
แต่ได้แต่ไล่มา
ก็คือหมัวจะพี่ลง
มัน
ตอนไก่เขาสุกละโต้ไปลงใส่ได้กันนี่
บ่สุกมึงเสือกูนี่
สุกแล้ว เขามาปีกของเขาเรื่อยๆอยู่
อยู่ไสนอกกูเดี๋ยว
ตัวว่าต้องค้นหาดอกมันอยู่ป้านนั่นแหละมันต้องค้นดอก
<laughs> ปล่อยไปเถอะวะที
เออ
กินหมดเดียว
เดี๋ยวกูหาให้กูอยากเดี๋ยว
โต๊ะ
ไก่สุกแล้วจับโยนลงหม้อเสยนี่แหม
โต๊ะเป่าคางขึ้น เป่าคางขึ้น
กูหาให้ได้เด้อ
บ่
มาป้านี่ได้กินแล้วแหละบ่บ่โดนดอก
หาพ่อก็บ่เด้อวะที
เขาปีของเขาประจำอยู่โต๊ะเอียง เอาขึ้นเอาขึ้น
นี่
ขึ้นหม้อแล้วครับพี่น้อง
เอาน้ำมาใส่
ขึ้นหม้อแล้วครับบัดนี้
เออน้ำมาใส่ก่อน
เอาน้ำมาใส่นี่
เอาน้ำ
น้ำยังน้ำธรรมดาน่ะน้ำเปล่าๆนั่นแหละ
น้ำเปล่านี่นะน้ำนี่ เดี๋ยว
จัดการจัดการเร็ว
พี่น้อง
เดี๋ยวพ่อครัวลุกบ่ได้พ่อครัวลุกบ่ได้พ่อครัวนั่งโดนแล้วเน็
จืดนิดนึง
บกินขาแล้ว
น่าจะจืดนิดนึง ไม่เป็นไรรสชาติใช้ได้แต่ว่าจืดนิดหนึ่งแหละแน่แหละ
โทษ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 
ใส่น้ำลงไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้น้ำจิ้มมัน
ขั้นตอนต่อไปเห็นน้ำจิ้มแล้วก็รอสุกครับ
คุณแสงเดือนเอาอันนี้มาให้พี่แน่นอนมา น้ำจิ้มแล้ว
รอครับพี่น้องบัดนี้รอสุก
รอสุกอย่างเดียว
ครับรอชมรอติดตามครับพี่น้องครับ ต่อไปจะได้ครับบัดนี้
ตำมะเพ็ดตำมะเพ็ด
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
มีใส่ยังดีวะ
แซ่บ
จับมือด้วย หอม
ใส่หอมครับโอ้หอมก็จะเป็นหัวใหญ่เนาะหอมเนาะ
หอมวะ หัวปั่นปักยิ้มหัวใหญ่
<laughs> โอ้ได้กินหอมเลยพี่น้องกันบัดนี้กินออกถ้วยถ้วยแล้ว พี่น้องเอ้ยคลิปนี้มันสิมืดแน่เลยครับเด้อหลอดไฟมันเสีย
แต่มันหอม
แต่มันหอมกินมันออกมาแล้วหอม
แต่มันแซ่บ
คลิปอาจสิมืดนิดนึงครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ
แต่มันแซ่บ
กลิ่นหอมแสบออกมาแล้ว
ปิดไฟเห็ดกับเขาอย่างเขา
ปิดไฟหิวเขา
อย่างพี่น้องไม่กินนั่นไหม
<laughs> บ่แจกกับพี่ให้น้องกินพ่อครัวแหม
คลิปนี้ห้ามแจก
คลิปนี้ห้ามแจก ยิ่งให้ไปยิ่งได้มาได้ครับ
มันแสบ สิเหลือกินเอง
นะ
โดยเขาน้อย
เจ้าคือเฮ็ดแล้วคือบ่ปิดไฟเลยคั่นน่ะปิดไฟกินเลยนะ
เห็นอะไรก็ไปไฟกินวะ
โอ้บอกหยอกโยหัวมวนครับพี่น้องหยอกโยหัวมวนเนี่ยถ่ายเฮ็ดแล้วก็ได้แจกพี่แจกน้องคือเก่าเลยครับ
ดับไฟในเฮือน มาเด้อแสบเหมือนกัน
แซ่บๆด้วยกันครับ
นี่ยังพี่แจ๊ค จังบุกี้วะ ไปโคลก
หอมละ
แล้วก็ทีนี้ใส่น้ำจิ้มไอ้นี่แหละน้ำ
โอ้หอมแล้ว บ่โอ้เสียน้ำมันนี่ใส่บ่ครับ
ชา
กลิ่นหอมเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้เป็นแซ่บ
แล้วรอมันนิดหนึ่ง เริ่มอุ่นแล้ว
จักน้ำครับลูกพี่ เปลี่ยนน้ำจักน้ำหรือน้ำเดียว
เอาน้ำเดียวนี่แหละ
แล้วแต่ น้ำเดียวสุกเลยบ่
แม่เอาน้ำเดียวมันสุกเลยแต่ว่าคุณต้องดูไฟให้มันเป็นเด้อ
บ่ บ่
ไฟแรงกันไม่ได้
นะบ่แม่นว่าไผเฮ็ดก็ได้เนาะครับเนาะมันก็มีสูตรคือกัน
มันไม่สูตรไฟสูตรมัน
ครับผม รอลุ้นต่อไปครับพี่น้อง สุกแล้วบ่ โอ
สีเหลือเลยน้องเอ้ย้
ยพี่น้องเอ้ยหอมกลุ่มทีบเลยครับ สุกแล้วสุกแล้วบาดนี้
เอียใส่น้ำน้อยๆขึ้นน้ำขึ้นหลายเลยวะ
นะ
ปล่อยน้ำมันแห้งนิดนึง อีบึงมันอย่าง
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วโอ้ยหอม
ได้ หอม
แซ่บ ได้กินบ่ครับพี่น้อง
อุ้ยเป็นอย่างนี้ปะ
หืม
หาน้ำ
หาน้ำเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
นี่สูตรนี่ลองเห็นเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อรับรองแซ่บ
แซ่บ
กูสุเทือ
ปรุงไหน
ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับบัดนี้ ซิมเบิ่งครับพ่อครัวแซ่บบ่
นิดนึง
เป็นจังได๋ครับรสชาติ
มันคือนัวใช่ปะ
ขึ้นนัวติอุ่น
ปลาแรมมีเปรี้ยวๆนิดหนึ่งเปรี้ยวนิด
ครับ
ปลาแรมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
รสชาติดีนะครับเนาะ
มาเด้อ
ผ่าน
ผ่าน
นี่แหละครับกันไก่ แบบบ้านๆเฮา
ตา
อีสานบ้านเฮา กินอาหารแบบนี้แหละแซ่บคือหยังนี่
แซ่บคือหยังนี่มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินด้วยกัน แซ่บ
อีสานบ้านๆครับ บ่าวไทบ้านมื้อนี้เป็นพ่อครัว
อุบาไทยบ้าน
ฝีมือ บ่าวไทบ้าน คนรูปหล่อ
พอห่างลูก
หนุ่มณรงค์คนรูปหล่อ
ผู้ห่างลูกบ่มีพอห่างลูกบ่มี แซ่บมากแซ่บแซ่บดีแซ่บว่าแซ่บคือแซ่บ อย่างเดียว บ่มีผู้สาวมานั่งเคียงข้างไหม
เป็นไงครับ แน่ <laughs> ปีใหม่เนี่ยนี่โอ้ยมีกันไก่แซ่บๆแล้วก็มี
ขาดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ปีใหม่กัน ถ้ามีคนมาเคียงข้างคือสิแซ่บอยู่แต่ว่ามีคนนั่งเคียงข้างเนาะ
ของแก่ มีของแก่จังน้อยเนาะ
แม่น มีแนวเป็กจักหน่อยนึงเนาะ
มี แนวเป็กจังน้อย
อาจสิเข้าใจกันเนาะพี่น้องเด้อ ว่า ข่อยก็ อยากมีคนนั่งเคียงข้างอยู่ดอกว่ามันห่างมันมาโดนแล้ว
เนี่ย
เป็นเพราะห่างมาโดนแล้วนะจังซี่แหม
ครับ พ่อครัวบ้านๆเฮา
พอคือ
จิ้มน้ำจิ้ม
มะขามเปียก สับเวอร์
มะขามเปียก หอมใส่หัวหอม
กะทิไม่ใส่
พริกผง
กะทิไม่ใส่นะ
ผงนัวใส่ยังครับ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
แป้งนัวใส่ไหมล่ะ แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ ใส่น้ำจิ้มเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อีหลีแล้วครับ
น้ำจิ้มเป็นแต่แซ่บ
ปานกอดเจ้าละ กอดเจ้าก็อีหลีคือกันนั่นแหละ
ไปปีกัน เดือดแล้วพี่น้องปุบปับปุบปับแล้ว
แต่ให้แห้งนิดนึงไฟมันแห้ง ถ้ามัน
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อย
สุกจะสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ เดือดหอมพี่น้องหอมหอมแห้งครับ แต่แซ่บมาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน อ่ะ
เดี๋ยวลูกหวย
สุกแล้วพี่น้องสุกได้ดีแล้วครับ เอาลงแล้วบาดนี้ไป
ไป
เตรียมแซ่บ แต่แซ่บ
แต่ว่าน้ำจิ้มมันอร่อยไงเนาะ
ตักคนตักไปเห็นไหม
อืม
ไอ้หมอเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสั่น
หอมแต่แซ่
นี่เป็นแม่
ไปเอาถ้วยพูนเฮือนนี่ปุ้ยพูนมาตากอย่ามา
บแท้
เข้าใจมึงตัดไว้ก่อนนะมึงตัดไว้
เอาบ่ได้ดอกนี่ก็ต้อง สำรวจตรวจตาหากับเขา
แต่แซ่บครับ
สองลูก ทำไมอ่ะ
ตีนเธอจะเอาไปทำไมตีนมันไม่
บ่หูหรอกมันตักติดขึ้นมานำ อ่ะ
มันนั่นไม่เปื่อยหรอก เปื่อยบ่วะน่าจะเปื่อยป่ะ
ต้นนี้หน่อยไม่ได้พูด
เอาน้ำไปเนี่ยด้วยเจอ
ถ้ากินข้าวแล้ว
เออเนาะกูอยากกับมึงเนาะ
เออ นี่ละ เบื่อแต่แซ่บครับ
กดลงไป
อ้าว
พอยัง
พอแล้ว
เอาน้ำอีกไหม
บอ
น้ำมันเนี่ย
เอาอีก
ลงไป
พอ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  ก็เอาไว้ให้ลูกหลานโอ้น้อง น้องชาย
กูเหลือ
แบ่ง
เต้ยกิน
บ่แบ่งแม่พวกนั้นน่ะ
เออบอกว่าให้เอาถ้วยไปตัก
เอาถ้วยมาตักแบ่งให้พวกนั้น
เขาถากินอยู่ในหม้อแหละ
เออแซ่บ
ลุงนรงค์ก็สิตักไปพุ่นแล้วก็
ไม่เอา
เออ ลุงนรงค์เราก็สิตัก
แซ่บไหม
หาถ้วยมาตักให้
มึงฟังกูก่อนกูถามมึง
แล้วก็ยกหม้อไปพุ่น
แบ่งคน แบ่งคน
โอเคกูทิ้ง
แม่หมอเนี่ย
นี่นะมัน
บุ๋ย
เจ้าเจ้าถ้วย โอ้คือสิแซ่บเนาะมาเด้อบาดนี้พี่น้องมากินข้าวกินน้ำด้วยกัน
ของแล้วกันนั่นแหละ
กันไก่ครับกันไก่
เอ้ยแต่เรื่องเขากินเขา
โอ้ อาหารบ้านๆบ้านเฮา แซ่บครับพี่น้อง
โดย
ขอปิดคลิปสำนี้เลยครับพี่น้องนะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่
ไอ้จี
แซ่บบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องเข้ามากินน้ำเนี่ย
กิน
เฒ่ายายมากินให้เขายาย พบพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้กันไก่อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆกินด้วยกันครับ
แซ่บแซ่บ
นี่ครับพ่อครัว พ่อครัวบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเนี่ยโอ้สุดยอดครับ นี่แหละครับสุดยอดพ่อครัวแซ่บแห้งมื้อนี้
ว่า
ครับ
เขาสิ